ภาคใต้ทางนั้นนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตำรวจเต็มเท้าจะปฏิบัติ
นะครับ ผมไม่นับใช่ไม่ใช่พวกเราไม่นับ
เกี่ยวกับการควบคุมฝูงชน ก็เข้าฟักนะครับ
โอ้ดังๆเลยครับโอ้ดังๆเลย
ก็เรา ต้องใจเย็นนะครับคุยกันได้คุยกันได้นะครับถ้าเพื่อว่ามีสิ่งที่ต้องการให้ผมช่วยเหลือผมจะประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายนี้ให้นะครับไม่ว่า
ส่วนหลวงพิง เขาเรียนหลวงพิง พยาโยว่างเขาก็เตรียมตัวฟังเสียงสัญญาณจากบนเวทีเท่านั้น
หนด พี่น้องก็ทำตามหน้าที่ ของพี่น้อง
และก็กรุณาอย่าทำร้าย
ตามอุดมการณ์
ซึ่งกันและกัน
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก
วันนี้
หลายๆจังหวัดนะครับได้รับทราบว่า
ตำรวจ คือผู้รับใช้ประชาชน
ขณะนี้ เวลาประมาณ
ตำรวจ
แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
คือคนที่กินภาษีอากรของประชาชน
เวลานัดหมายกันของ
พี่น้อง สู้หรือไม่สู้
ผู้ชุมนุมอย่าง
สู้ไม่สู้คำสั่ง
ทาง หลายๆจังหวัดก็จะร่วมกัน
รถเครื่องเสียง
ทำพิธี
จะต้องไปพร้อมกาดและมวลชน
นะครับในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
เข้าใจนะพี่น้อง
หนึ่งนาทีขณะนี้เหลือเวลาประมาณสิบนาทีหากพี่น้องเดินทางไปตามเส้นทางที่
พี่น้อง สามารถดัน พี่น้องกาด
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เตรียมพร้อมดัน
ได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ดันเลย ดันไปข้างหน้าไปข้างหน้าดันไปเลย ดันไปเลย
อำนวยความสะดวก
พี่น้องดันไปเลย
เดินทางไป
ไปได้แล้วโอ้
ท่าน
ปรบมือหน่อย
ไปถึงนะครับหากพี่น้องฝ่าฝืน
ดันไปเลย ดันไปเลยพี่น้องดันไปเลย
ฝ่า เข้ามาตามที่
ดันไปเลย ดันไปเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สู้ไม่สู้
ให้
สู้ไม่สู้
กำหนดเป็นเขต
สู้ไม่สู้
ห้ามนะครับท่านจะต้องถูก
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ดำเนินคดีตามกฎหมาย
พี่น้องเราชนะแล้วดันมา
นั้น ไม่มีประโยชน์
ดันมา
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา
ดันมา สู้เลย
ไม่อยากดำเนินคดีกับพี่น้อง
สู้เลย พี่น้อง
นะครับ
ดันกลับไป
จึงไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะ
ดันกลับไป
ฝ่าฝืนเข้ามา
ดันกลับไป พี่น้อง
เราไทยด้วยกันนะครับต่างคนก็จะต่างเหนื่อย
ดันกลับไป ดันกลับไป ดันไปข้างหน้า
ทั้งลูกน้องข้าราชการตำรวจก็เหนื่อย
ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า
พี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก
ดันไปเลย ดันไปเลย
หลายๆจังหวัด
ดันไปข้างหน้า
นะครับก็เหนื่อยด้วยกันนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ดันไป พี่น้องข้างหลังกลับมาช่วยเลยเติมเข้ามาเติมเข้ามาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โดยทั่วกันครับ
มาช่วยผู้หญิงข้างหน้าหน่อยเร็ว เร็วเร็ว ดันไปเลยดันไป ดันไปข้างหน้า ดันไปพี่น้อง พี่น้องดันไป ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า เราชนะแล้วดันไปพี่น้อง สู้เขา ดันไป ดันไปข้างหน้า พี่น้อง
พี่น้อง ลุยพี่น้องลุยทีเดียวซ้ายขวาลุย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 จ่อไปจ่อไปซ้ายขวาลุยออกขวาไปออกขวาไปออกขวาไปพี่น้องออกขวาไป ไป
พี่น้องครับไม่มีประโยชน์นะครับที่จะทำลายครับอันตรายสิ่งกีดกั้นครับไม่มีประโยชน์ครับ
ไป ไปลงไป
ขอเรียนให้ทราบว่าไม่มีประโยชน์นะครับ
ต่อไปลุยไป เพียงกลับไป ย้อนกลับไปพี่น้อง ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป
พี่น้องครับขอความกรุณานะครับขอความกรุณากรุณาอย่าสร้างเงื่อนไขนะครับอย่าสร้างเงื่อนไข ในการปฏิบัตินะครับอย่าสร้างเงื่อนไขครับพี่น้องเนื่องจากว่าบริเวณแห่งนี้เป็นเขตห่วงห้ามนะครับเป็นเขตห่วงห้าม
พี่น้อง รถ
ท่านกำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะครับ ท่านกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ครับ พี่น้องตำรวจตั้งแนวใหม่ครับตั้งแนวใหม่ครับพี่น้องตำรวจรถจีโน่ พี่น้องบ้านเรานะครับพี่น้องบ้านเรานะครับก็ความกรุณานะครับก็ความกรุณานะครับโดย ดำเนินการโดยฝ่าย
ตัวครับคุณตัวไป ดูเพื่อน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 